สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ fix IP คอมพิวเตอร์นะครับ ให้อยู่ในวงแลนของตัว Access Point นะครับ เหตุผลที่ต้อง fix IP เพราะว่าในกรณีที่เราเตอร์ทำ Access Point ไปแล้วนะครับ ตัวเราเตอร์จะไม่จ่าย IP นะครับ ดังนั้นการเข้าไปแก้ไขค่าต่างๆ ในส่วนของตัว Access Point Router นะครับ จะไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าไม่มีการ fix IP นะครับ การ fix IP จึงเป็นการกำหนด IP ของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้อยู่ในวงแลนของตัว Access Point นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิกขวาที่ตัวไอคอนอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปที่ Open Network นะครับ จากนั้นให้มองหา Change Adapter Option นะครับ กดคลิกนะครับ ก็จะได้หน้าต่างขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้จะมีไอคอนของ Driver ตัว LAN นะครับ ให้กดคลิกขวาอีกทีนะครับ ไปที่ Property นะครับ จากนั้นให้มองหาคำว่า Internet Protocol Version 4 นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ค่าเดิมจะอยู่ที่ Automatic นะครับผม ให้เราคลิกลงมาเลือกเป็น Use the following IP address นะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็กด IP ของตัววงแลนที่เราจะต้องการ fix นะครับ 192.168.51.2 นะครับ เหตุผลที่ต้อง fix เป็น 2 เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเราเตอร์หลักจอง IP 1 นะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ก็เป็น IP 2 นะครับ แล้วกดคลิกลงมาที่ Subnet Mask นะครับ ก็จะได้ Subnet Mask อัตโนมัตินะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ IP ของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกด Enter นะครับ ก็จะได้หน้าตั้งค่าของตัวเราเตอร์มานะครับ ครับ สวัสดีครับ